อุ้ยมีกุ๊ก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  มี อุ้ย หวานเลยครับ มี อุ้ยคุกคักหมดเลยครับ คุกคักอีกแล้วทุกคน โอ้ย โอ้น้ำแกงเปรี้ยวๆสดชื่นใจครับผม สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ ช่วงนี้ป่วยหลายวันนะครับเพิ่งก็จะ เริ่มดีเนาะเสียงยังเครือๆอยู่นะครับนี่ อ่ะก็วันนี้ ช่างณเดชจะพาไปกู้ลอบครับทุกคน ลอบที่เราดักไว้แล้วมากู้ครั้งที่แล้วได้ไป หลายโลเลยครับผมก็ คลิปนี้ทิ้งไว้หลายวันหน่อยครับเพราะป่วยจนโอ้โห อ่ะ เดี๋ยวพอเริ่มฟื้นตัวเริ่มดีเนี่ยเดี๋ยวมาเริ่มด้วยการกู้ลอบเนาะ ไปครับไปรับชมกันว่าจะได้เรื่องหรือเปล่าคลิปนี้ไป มาเริ่มที่ลูกแรกนะ น่าจะราวๆ 4-5 คืนนะครับ ปกติเราดักไว้จะแค่ 2-3 แล้วค่อยกู้เนาะ นู่นไงมีละปลา ตายแต่ว่าหลายคืนจัดครับ นู่นนะ น่าจะเป็น ปลานิลหรือเปล่าโอ้แต่ได้หลายตัวอยู่ครับ นู่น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  ได้เรื่องอีกแล้วอ่ะ นี่ โอ้โหกระสงตัวเบลเลอร์เลยครับ ดู กระสงใหญ่กับปลาหมอนาใหญ่ๆเลยครับคราวที่แล้วตรงนี้ได้ช่อนใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เออนี่อ่ะโอ้โหอยากให้ดูนี่ ปลาหมอไทยครับปลาหมอนาเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่ๆดีเกิน นี่อ่ะ นี่กระสงนะ หมายนี้ที่เรา หน้าน้ำหลากมาวางอวน ปลาหมอไทยเยอะๆเขาเรียกว่าหนองหมอครับหนองหมอ <laughs> มาครับลุ้นกัน อุ้ยมีกุ๊ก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  มี อุ้ย หวานเลยครับ โอ้โห สุดๆครับลูกนี้ เยอะมาก โดนเป็นฝูงอ่ะ นี่ กล้องมาดูชัดๆดู บางทีรอบเนี่ย มันใหญ่จนปลาดูเล็กน้อยไป <laughs> รอบใหญ่เกินอ่ะนะ จับเอาครับมาช่วยกันจับแล้ว
ตายอดตายตัวไหม
ปลาหมอไทยตัวงามๆเมื่อเกินนี่ตัวนี้สลิดด้วย เนี่ย ตัวนี้ปลาหมอไทย
ตายตัวมันเด็ด
น่าจะปลาดุกป่ะ
ดุ
นี่แต่ปลาดุกตวงครับ ลูกนี้ลูกเดียวนี่ก็เผลอเกือบ20นะอะ ดูครับ
น่า
2ลูกแล้วนะทุกคนโอ้ มาต่อที่ลูกนี้ครับ มี อุ้ยคุกคักหมดเลยครับ คุกคักอีกแล้วทุกคน โอ้ย โอ้ โห นี่ ปลากระสงใหญ่ๆหลายตัวครับ โอ้โห นี่ เทเลยค่ะอ่ะแล้ว
เอาเลย
ไปแล้วเอา จับเอาไปแล้วอ่ะปลาหมอ <laughs> นี่
นี่
ดูปลากระสง ปลากระสงทางนี้นี่ตัวใหญ่ๆดีครับ นี่ปลาหมอ อันนี้เต่าน้อย ได้เต่าน้อยมาตัวครับนี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปปล่อยมันครับ ต่อไปลูกที่4ครับ มีไหมลูกสี่ มีปลาช่อนตัวหนึ่ง ลูกนี้ได้ปลาช่อนตัวหนึ่งครับนี่ ตัวเดียว <laughs> ตอนนี้เรากู้กัน4ลูกแล้วนะก้นนี่ เดี๋ยวไปดูลูกสุดท้ายครับเรามีรอบกัน5ลูก อุ้ยมีทุกคน ได้ครับ อุ้ยช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ นี่ ตัวใหญ่เนาะอ่ะเนาะ
ครึ่งโล
ทำไม ครึ่งโลได้นะตัวนี้ สู้กันหน่อยอ่ะ <laughs> โอ้ยังแน่นจมูกยังไม่ดีเลยครับเอา นี่ แม็กยกเท่าไหร่ แหม่เกิน5 โลนะอย่างนี้เนาะ โอ้อ่ะเดี๋ยวไปสรุปที่บ้านครับ ลองมาดูครับ สรุปกันในเรือเลย นี่ โอ้โห ไม่น้อยไม่น้อย อ่ะดูไปครับ แม่ นี่ วันนี้ใหญ่ๆก็จะเป็นกระสงนะฮะเนี่ย แล้วก็มีปลาช่อนอีก นี่ดูปลาช่อนใหญ่โอ้ และที่เหลือก็จะเป็นพวกปลาสลิดปลาหมอปลาฉลาดครับนี่ ปลาหมอนาเนี่ยได้เป็นหมูใหญ่ๆเลยทุกคนดู ปลาหมอธรรมชาตินะ นี่ ดูแต่ละตัว ก็ได้กับข้าวหลายมื้อครับวันนี้ เป็นปลาสลิดเนี่ย โอเค ก็ จบแล้วนะครับกับการกู้รอบคลิปนี้เนาะเดี๋ยวจะแบ่งปลาชุดนี้เอาไปทำเมนูกันนะครับ จะเอาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ก็มาเข้าครัวกับ แม่นะวันนี้ก่อเตาตั้งกระทะละลายน้ำพริกแกงส้มใช่ไหม
จ้า
แม่ครัวใส่
ใส่ลูกมะเขือคั่นจ้า
มะเขือคันหรือว่าลูกเขาคันเนาะ
เขาคั่นจ้า
เราเอาลูกเขาคันไปต้มให้มันเละๆคลายความเปรี้ยวก่อนใช่ไหมแม่
ไม่ต้มมันก็ไม่เปรี้ยวจ้ะ
ต้องต้มแล้วก็คั้นให้มันแตกๆเนาะมันจะได้เปรี้ยวครับแบบนี้นี่ ลูกเขาคันหรือว่าลูกมะเขือคันครับ วันนี้เราจะแกงส้ม ปลาหมอนาใหญ่ๆกันนี่ดูทุกคนโอ้โห น้ำแกงเดือดเราก็จะใส่ปลานะครับ ดูแต่ละตัว แกงทั้งตัวเลยใช่ไหมแม่เนาะไม่ต้องไปหั่นครึ่งนะครับ
จ้า
นี่ น้ำเดือดผุดๆใส่ปลาไปแล้วเนี่ยก็รอตั้งน้ำแกงให้ปลาเกือบสุกครับแล้วเดี๋ยวจะมาเริ่มปรุงรสกัน ปรุงรสเริ่มด้วยใส่ชูรสนะแม่เนาะ
จ้า
แล้วก็ ผงนัว
ผงนัวจ้า
ผงนัวนะ มันคนละผงกันเนาะ
จ้า
ตามด้วย
น้ำตาลทรายจ้า
น้ำตาลทรายตัดรสหวานหน่อยครับ เครื่องปรุงก็มีไม่กี่อย่างฮะ มีอะไรอีก เกลือเราใส่ไปยัง
ใส่แล้วจ้า
อ๋อเราตัดเค็มด้วยเกลือไปก่อนแล้วใช่ไหม เดี๋ยวน้ำปลาเราจะแค่ลอยๆหน้าหอมๆครับ นี่ครับ ชิมรสหลักเรียบร้อยแล้วก็ปิดท้ายด้วยเหยาะน้ำปลานะทุกคน จากนั้นแกงส้มปลาหมอนาลูกเขาคันของเราก็เสร็จเรียบร้อยนี่ดูครับปลาเป็นตัว น้ำแกงเปรี้ยวๆสดชื่นใจครับผมมาทุกคน เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับ กับข้าวเรามีแกงส้มปลาหมอครับนี่ สดน้ำแกงส้มร้อนๆแล้วก็ หัวหมูคั่วเค็มใช่ไหมแม่
จ้า
แล้วก็มีน้ำพริกกะปิขอดๆอยู่หน่อยครับนี่กับ ขาต้มเหรอ
จ้า
อ่ะแม่เอาเลยมาทุกคนกินข้าวกัน ลองหน่อย ลูกเขาคันเนี่ยก็เป็น ลูกไม้ที่ให้รสเปรี้ยวแบบพื้นบ้านทางภาคตะวันออกบ้านเราเนาะแม่เนาะ
จ้า
จะออกแบบตามน้ำทุ่งน้ำก่อยอะนะ
จ้า
ทางใต้ก็มีครับ
มาจ้ามากินข้าวด้วยกันจ้า
นะครับ
มื้อเช้านะจ้า
<laughs> ทำกินเป็นมื้อเช้านะ ช่วงหายป่วยใหม่ๆอ่ะกับข้าวที่ กินแล้วชื่นใจก็ต้องเป็น น้ำครับ พวกแกงพวกต้มแบบเนี้ย แกงส้มแบบเนี้ยสดชื่นใจ อร่อยครับอร่อย อ่ะยกตัวกันเลยดีกว่าคนละตัว นี่ ใส่ชามแม่เกือบมองไม่เห็นข้าว <laughs> ปลาสดๆจากธรรมชาติครับเราหามากันเอง ลองดูเนื้อมันหน่อยแม่เป็นไง ปลาหมอนาเนี่ย ต้องตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยเนาะกินแล้วชื่นใจ
จ้า เนื้อมันเยอะ
เอาไปย่างเกลือก็เด็ดครับ เนื้อทั้งนั้น
อร่อยจ้ามันสงัดเลย
มันสงัดเลยคือ เนื้อปลา มันมีความมันสงัดเลยก็คือเยอะมาก <laughs> สงัดนี่เป็นภาษาตราดครับ ขาต้มพริกกะปิ ชื่นใจครับ แม่ก็ เรียบร้อยแล้วนะ เอาไปป่ะ
อิ่มแล้วจ้า
อ่ะ ก็เดี๋ยวช่างณเดชน์ขอกินข้าวกับแม่นะครับแม่อิ่มแล้วล่ะตอนนี้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกหลังจาก เพิ่งจะเริ่มดีจากอาการป่วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะการหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูพื้นบ้านแบบนี้เนี่ย กดไลค์กดแชร์ให้ช่างณเดชน์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย